แล้วเราก็เอามะนาวใส่ลงไปในใบตองนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีภูมิปัญญาชาวบ้านในการที่จะถนอมอาหาร เก็บมะนาวทั้งลูก โดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นสำหรับบ้านที่บางทีไม่มีตู้เย็นนะคะ หรือว่าพื้นที่ตู้เย็นเนี่ยไม่สะดวกในการแช่มะนาวปริมาณมากๆ วิธีขั้นตอนง่ายๆค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้เจ๊ปานมีสองวิธีแปลกเก็บมะนาวโดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นสำหรับคนที่ไม่ได้สะดวกมีตู้เย็น หรือว่าซื้อมาเยอะแล้วก็ไม่มีพื้นที่ในการแช่นะคะ ขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะ เจ๊ปานก็จะล้างมะนาวให้สะอาดก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็หาโหลแบบนี้ หรือจะเป็นกระปุกอะไรก็ได้นะคะที่มีฝาปิด เราก็จะใส่มะนาวลงไปในโหลเลย เสร็จแล้วก็ใส่น้ำสะอาดลงไปนะคะ ใส่จนล้นมะนาวให้มะนาวจมลงไปในน้ำเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาเอาไว้ น้ำเนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้มะนาวเนี่ยเขาไม่เสียง่าย และทำให้มะนาวอุ้มน้ำ เวลาบีบออกมาเนี่ยจะได้น้ำมะนาวที่อร่อยมากๆเลยค่ะ เราจะแช่แบบนี้นะคะ แล้วก็วันเว้นวันเนี่ยสลับเอาน้ำออกมาเปลี่ยน เราก็เปลี่ยนแค่น้ำทิ้งน้ำเก่า ใส่น้ำใหม่ แล้วก็แช่มะนาว เก็บได้นานแน่นอนค่ะวิธีนี้ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ล้างทำความสะอาดมะนาวให้เรียบร้อย แล้วเตรียมภาชนะอะไรก็ได้เป็นกล่องแบบนี้ค่ะ อะไรก็ได้ที่มีฝาปิดนะคะ มีพื้นที่พอสมควร แล้วเราก็จะใช้ใบตอง ใบตองก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ใส่ใบตองลงไปในกล่องแบบนี้เลย ใส่ลงไปหลายๆทบเลยค่ะ แล้วเราก็เอามะนาวใส่ลงไปในใบตองนะคะ และนำใบตองห่อหุ้มมะนาวลงไปอีกหนึ่งชั้น ใบตองจะเป็นตัวช่วยทำให้มะนาวเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ มะนาวก็จะไม่เสีย แล้วก็ช่วยทำให้มะนาวยังสดใหม่อยู่ กรณีไม่มีใบตองแบบนี้หาผ้าขนหนูหนาๆ ชุบน้ำหมาดๆ แล้วก็เอามาเก็บใส่ในกล่องแบบนี้ได้เหมือนกันเลยค่ะ เราก็ปิดฝาทีนี้ก็เก็บมะนาวได้นานๆเลยนะคะ โดยไม่ต้องเข้าไปแช่ในตู้เย็น ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สองวิธีนี้ได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไง ลองมาบอกเจ๊ปานบ้างนะคะ ตอนนี้เจ๊ปานขอไปเก็บมะนาวก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ